สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier 4 นะครับวันนี้เราก็จะมาทำการเล่นกันต่อใน Defense Stage ด่านที่ 22 นะครับ เราก็ไปลุยกันเลยครับ โอ้ย มีปืนรูปทรงนี้ด้วยเหรอวะ เวฟ2นะครับ มันจะมาจากทางไหนวะโอ้โหกูเห็นแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้อะไรกระเด็น เวฟ3นะครับ กูเห็นแล้ว โอ้โห พ่อมึงจะเยอะไปไหนเนี่ย เวฟที่4นะครับ ไหนวะเดี๋ยวโอ้โห เวฟ5นะครับจะ7เวฟเหมือนกันไหมเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรคานมาเดี๋ยวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย โหยังมีหลงเหลือ เวฟที่6นะครับ อุ๊ยอะไรโอ้โหเข้าหน้า มองไม่ทันเห็น มีแอบเนียน เวฟที่7นะครับ กูว่าแล้วต้องมา2ช่องทาง ไอ้พวกกลวกพวกเนี้ย เล่นดีๆไม่เป็น โอเคครับ ก็ได้บูปินสีแดงมาอีก10อันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ Defense Stage อ้าวอะไรเนี่ย จะขึ้นโฆษณาอะไรบ่อยนักหนาวะเนี่ย จบไปแล้วนะครับกับ Defense Stage ด่านที่22นะครับก็ จะไม่ยากนะถ้าปืนเราแรงอ่ะ <laughs> แต่ถ้าปืนไม่แรงก็ยากแล้วครับเพราะเจอตัวเยอะนะครับตัวพิเศษเยอะ ถ้าใครมีชุดพิเศษก็ใส่ได้นะที่มันเพิ่มความแรงของ Special Zombie ก็ใส่มาได้นะพอดีพี่ไม่มีนะครับ ก็สวยไป <laughs> นะครับเป็นไงครับก็สนุกกันไหมครับถ้าชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านไประยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับขอบคุณครับ